เกิดอะไรขึ้น พลอยโพสต์ตัดพ้อรัวๆจับตารักสะดุดโต้งทูพี ตั้งแต่เปิดตัวเป็นแฟนหันปุ๊บก็สาดความรักใส่กันไม่มีกักเลยจ้าคู่นี้ พลอย เชอร์มาน และแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพี ล่าสุดวันที่ 15 กันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 41 ปีของสาวพลอย งานนี้หนุ่มโต้งก็ได้กลั่นกรองคำอวยพรสุดหวานโพสต์กลางไอจีว่า HBD to you at Sherman A Trillion feeling with you and I can't even put it in words. Love you so much. Let's explore the world together and keep that smile forever. HBD to you at Sherman ล้านล้านความรู้สึกกับคุณและฉันไม่สามารถแม้แต่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ รักคุณมากมาสำรวจโลกด้วยกันและรักษารอยยิ้มนั้นไว้ตลอดไป แต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีปัญหากันหรือเปล่า เพราะเมื่อเข้าไปส่องไอจีสตอรี่สาวพลอยเมื่อกลางดึกเจ้าตัวโพสต์ตัวพ้อว่า เพิ่งรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิง่วง พลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิด จากนั้นไม่นานสตอรี่ดังกล่าวก็ได้หายไป เช่นเดียวกับโพสต์ของหนุ่มโต้งก็หายไปแล้วเช่นกัน